สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฮียใช้มาเล่านะคะ วันนี้นะคะเราเนี่ยก็มาอยู่กันที่แปลกมากเดี๋ยวนึง ทุกคนให้ดู อันนี้ค่ะ เสื้อผ้าเยอะมากจะให้ทุกคนทายว่าวันนี้เอ๋มาร้านอะไร ร้านอาหารเนี่ยคงจะไม่ใช่ ถ้าเราจะได้เดินแบบกันขนาดนี้แล้วก็ต้องเป็นร้านเสื้อผ้าถูกต้องไหมคะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามารู้จักกับพี่ที่เป็นเจ้าของกิจการเสื้อผ้าที่กองอยู่ตรงนี้เยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกับเขาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เอกก็ใกล้มีอยู่กับเจ้าของกิจการเสื้อผ้านะคะ แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าตรงนี้เสื้อผ้าเดี๋ยวให้คุณพี่อะค่ะ แนะนำกิจการแล้วก็แนะนำตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะชื่อเอ๋นะคะขายเสื้อผ้าออนไลน์ค่ะแบรนด์ mylovedressshop ค่ะ
My Love Dress Shop ของคุณพี่เนี่ย เอ๋ได้ข่าวมาว่ากิจการเนี้ยเป็นกิจการที่เสริมมาจากการทำงานประจำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมคุณพี่เนี่ยถึงคิดที่จะริเริ่มในการทำธุรกิจนี้อะคะ
ก็เริ่มแรกเลยอะค่ะก็คือ มีเวลาว่างก็คือมีเวลาว่างแล้วก็แบบเออเราจะทำอะไรดีที่มันแบบมาสามารถจะแบบ
อื ม
เพิ่มรายได้คือเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองได้มีเงินแบบว่าเออมาจ่ายค่าคอนโดหรือว่ารายได้ที่เราต้องจ่ายเป็นรายเดือนนะคะบางครั้งเงินเดือนมันอาจจะแบบว่า
อืม
จำกัดในแง่ของการใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันเนี้ยค่ะสไตล์เนี้ยเอกขอดูได้ไหมคะว่า
ได้เลยค่ะ
มันเป็นเสื้อผ้าสไตล์ไหนโหยดูแล้วแบบว่าน่าจะน่ารักมากเลยนะคะ
ค่ะ
คุณพี่คะคราวนี้ขอถามหน่อยได้ไหมคะในเมื่อเราเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นอย่างที่เราก็รู้นะคะเสื้อผ้าแฟชั่นมันไวมากแล้วก็คู่แข่งเยอะอันนี้คุณพี่ได้เจออะไรแบบนี้บ้างไหมคะ
ค่ะ คู่แข่งค่อนข้างเยอะมาก โดยเฉพาะตัวเราเองอะค่ะเราแบบว่าไม่ถนัดเรื่องการแบบออกกล้องหรือว่าไลฟ์สดหรืออะไรเงี้ยค่ะเหมือนแม่ค้าที่แบบร้านใหญ่ๆเขาทำกันเราก็จะแบบอาศัยทำโพสต์แล้วก็ทำพวก
อืม
story IG อะไรเงี้ยค่ะซึ่ง
อืม
เราจะเน้นคัดของคุณภาพอะค่ะ
อืมผ้าดีมาก
ใช่เราจะแบบเน้นเรื่องของ service เน้นเรื่องของQC สินค้าก่อนส่งหรือว่าถ้าสมมติว่าส่งไปลูกค้าแบบใส่ไม่ได้เราก็ให้เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ค้าใจดีค่ะ
อื ม อืม อ๋อ อันเนี้ยค่ะเอ้า แม่ค้าใจดียังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเอ๋จะให้แม่ค้าใจดีเนี่ยให้เอ๋ลองชุดนะคะและเอ๋ก็จะหยิบจับกลับบ้านไปสัก2-3ตัวซื้อค่ะคุณผู้ชมไม่ได้เอาฟรีนะคะแต่เดี๋ยวจะให้คุณพี่อะค่ะรบกวนฝากกับ
<laughs> ยินดีค่ะ
ผู้ชมทางบ้านนะคะที่ทำงานประจำและอยากจะเริ่มต้นทำอาชีพเสริมนะคะแล้วก็ยังไม่กล้าเนี่ยก็ให้คุณพี่บอกได้เลย
ค่ะ ได้เลยค่ะก็อันนี้สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะแล้วอยากมีรายได้เพิ่มอะค่ะก็คือแนะนำเลยคืออย่างตัวเอ๋เองเนี่ยทำงานประจำก็งานก็ค่อนข้างแน่นค่ะแต่ก็มันอยู่ที่เราจัดสรรเวลาคือได้มากได้น้อยก็คือมันอยู่ที่ตัวเราอะค่ะคือมันก็คือเหมือนเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่มันสามารถเข้ามาเสริมแล้วก็ เกิดวันหนึ่งเราอย่างสถานการณ์ตอนนี้นะคะเราก็ไม่รู้ว่า บริษัทจะยังไงอะค่ะเราก็ต้องแบบอย่างน้อยเรามีตรงนี้เป็นพื้นฐานไว้ค่ะอันนี้มันก็น่าจะช่วยแบบ
อืม อืม
ถ้าตกงานหรืออะไรก็ยังมีอะไรทำให้เรารองรับได้อะไรประมาณนี้
ใช่ เพราะจริงๆแล้วรายได้ที่ได้จากตรงเนี้ยค่ะก็คือประมาณพอๆกับงานประจำไหมคะจากที่สัมผัสข้างต้น
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็คือถ้าช่วงพีคอะค่ะบางเดือนก็ได้มากกว่าเงินเดือนประจำใช่
หูไม่ธรรมดาเลยนะคะอันนี้ก็คือข้อคิดที่ได้จากพี่เขาก็คือทุกคนนะคะมีเวลาเท่ากันหมดนะคะ24 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ว่าใครเนี่ยเริ่มจับเริ่มทำเนี่ยก็จะได้มากกว่าคนอื่นแน่นอนนะคะเดี๋ยวยังไงแล้วเนี่ยเราอ่ะไปลองชุดกันไหมไหนๆเราก็แบบว่า
ค่ะ ค่ะ ได้เลย
อยู่กับชุดแฟชั่นขนาดนี้ เมื่อกี้นะคะเราสนุกมากกับการได้ลองชุดนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปลองต่อนะคะพรุ่งนี้เราจะมาช้อปปิ้งกันยังไงแล้วเนี่ยใครที่สนใจนะคะชุดน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะกับของทางร้านของพี่เขานะคะเดี๋ยวก็จะให้พี่เขาเนี่ยฝากช่องทางการจัดจำหน่ายไว้เลยค่ะ
ใครที่สนใจนะคะสามารถติดตามสินค้าของทางร้านได้ที่ช่องทาง IG mylovedressshop นะคะมีเสื้อผ้าให้เลือกหลากหลายสไตล์เลยค่ะ สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ3ตัวขึ้นไปคละแบบได้ราคาส่งเลยค่ะ ค่ะช่องทางที่2นะคะ แฟนเพจ mylovedressshop ชื่อเดียวกันเลยค่ะก็คือ search ได้เลยใน Facebook หรือ Google นะคะทัก Messenger สอบถามสินค้าราคาได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะก็คือ Shopee ค่ะ My Love Dress Shop เหมือนกันคือสามารถเข้าไปดูติดตามโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆของทางร้านได้ทาง Shopee ได้เลยนะคะช่วงนี้เขามีโปรส่งฟรีด้วยยังไงฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ My Love Dress Shop ด้วยนะคะแล้วก็พิเศษสำหรับคนที่ดูจากคลิปของช่องทางเฮียนพ Channel นะคะเรามีส่วนลดให้ 10% เลยต่อ1ชุดนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนแล้วกันค่ะอันนี้ก็คือถ้าสมมติว่าเห็นคลิปนี้แล้วก็ทักแม่ค้าเข้ามาเดี๋ยวแม่ค้าให้ส่วนลดเลยค่ะก็
ฝากช่องเฮียนพให้ด้วยค่ะ
ยังไงฝากอีกช่องทางนึงฝากผู้มีอุปการะคุณนะคะ <laughs> ที่ ให้โอกาสเราได้มาโปรโมทพื้นที่ในวันนี้นะคะก็คือช่องYouTube เฮียนพ Channel นะคะแล้วก็แฟนเพจเฮียนพนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮียนพเป็นกำลังใจให้เฮียนพด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เย้ บ๊ายบาย